งวดที่แล้วครับ เลขวงในครับ บนครับ แตก 3 ตัวครับ 356 ครับ ล่างครับ 31 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 กันยายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขวงในนะครับ มี FC ใจดีส่งมาให้ครับผมเนาะ คลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งแน่ครับผมเนาะ เพราะว่าครับผมเป็นหวัดเจ็บคอครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี้ครับ พอดีไปยามเบ็ดครับผมเนาะ มื้อวานนี้ใส่เบ็ดปลาไว้แล้วก็ไปยามกลางคืนครับผมเนาะ ฝนตกฮำครับผมเนาะ เปียกหมดเลยครับเมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี้มานอนก็ถือว่ากินยาไปครับผมเนาะ ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นแล้วครับผม เมื่อคืนนี้หนาวสั่นครับ บ่คุ้มครับผมเนาะ ได้ปลาค่อน้อยสามตัวครับผม เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ เมื่อเช้านี้ไปยามบ่จักตัวครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมเนาะ เป็นของเลขวงในนะครับ เลขวงในครับ เลขชุดนี้ครับผมเนาะ ก็ถือว่าน่าติดตามครับผม นี่ครับ บนชุด 3 ตัว 3 หาง ล่างให้มา 3 คู่นะครับ 1 กันยาครับ 356 359 350 ครับ บนนะครับ ล่างครับ 31 34 36 ครับ ทุกอย่างเป็นแนวทางครับผมเนาะ มักกะตามได้ บ่มักกะผ่านครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับผมเนาะ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขลับเฉพาะกองฉลากดีกว่าครับผมเนาะ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาครับผมเนาะ เลขลับเฉพาะกองฉลากนะครับ งวดที่แล้วนี่ครับผมเนาะ นี่ครับ 16 กันยาครับผม ผมลงให้ FC ทางช่องอยู่ครับผมเนาะ มี 11 13 58 59 97 98 นะครับ เข้าที่ 1331 นะครับ เดี๋ยวผมให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ นี่ครับ 16 สิงหาครับผมเนาะ เข้าที่ 6365 ครับ เข้าบนล่างครับ บนออก 865 ล่างออก 63 ครับ แล้วก็ 1 กันยานะครับ 1 กันยาครับผมเนาะ นี่ครับ 11 13 58 59 97 98 ครับ เข้าที่ 1331 นะครับ นี่ครับ ผมลงให้ FC ทางช่องอยู่ครับผมเนาะ แล้วก็งวดนี้นะครับ งวดนี้ นี่ครับผม 22 24 48 49 86 87 นะครับ เลขลับเฉพาะกองฉลากนะครับ นี่ครับ 22 24 48 49 86 87 ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ โอเคครับ โอเค คลิปนี้นะครับเป็นเลขวงในครับชุด 3 ตัว 3 หางครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะครับ 2 หางนะครับผมเนาะชุด 2 ตัวล่าง 3 หางเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ FC ทางช่อง เบิ่งเลขชุดนี้ก่อนดีกว่าครับผมเนาะนี่ครับ เลขครุฑแดงนะครับ เลขครุฑแดงครับผมเนาะ เพราะว่าผมลงไปแล้วครับผมทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะ FC ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผม เพราะว่าครับบางคลิปกระเด้งบางคลิปกระบ่เด้งครับผมเนาะเลขครุฑแดงนะครับ 356 335 352 351 นะครับ เน้นที่ 356 แล้วก็ 352 ครับ เข้าที่บนครับ 356 ตรงๆนะครับ แล้วก็ 16 กันยาครับผมเนาะนี่ครับ เลขครุฑแดงครับ 808 ครับ 741 ครับ 520 ครับ แล้วก็ 808 ครับ 808 มี 2 ครั้งครับผมเนาะเน้นที่ 808 แล้วก็ 520 นะครับ งวดที่แล้วเน้นที่ 356 แล้วก็ 352 ครับ นี่ครับ มาดูเลขชุดนี้ดีกว่าครับ เลขชุดนี้นะครับผมเนาะมี FC ใจดีครับผมเนาะเพิ่นส่งมาให้ครับผม เลขวงในนะครับ เลขวงในนะครับ 35631 ครับ แตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะงวดนี้นะครับ งวดนี้ครับ เลขวงในครับ 16 กันยาครับผมเนาะ68 ครับ บนครับ 859 849 839 ครับ ล่างครับ 51 54 57 ครับ 51 54 57 นะครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ เลขวงในนะครับ เลขวงในงวดที่แล้วแตก 3 ตัวครับ 356 แล้วก็ 31 นะครับ เลขวงในครับ บนครับ บน มี 3 หางครับ บนมี 3 หางนะครับ มี 8 5 9 8 4 9 8 3 9 นะครับ นี่ครับ 8 5 9 8 4 9 8 3 9 นะครับ ส่วนล่างครับ 51 54 57 ครับ ล่างครับ ล่าง ล่างให้มา 3 คู่ครับ มี 51 54 ครับ 57 นะครับ 51 54 57 นะครับ ลงวันที่ 16/9/68 ครับ 16/9/68 นะครับ นี่ครับ เอาไหนเอ่ย เอา ไม่ใช่ มาแคปหน้าจอนะครับ นี่ครับผม บนครับ 859 849 839 ครับ ล่างครับ 51 54 57 นะครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ